I Love Thailand สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda 4G Plus จาก TrueMove H ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
กลับมา I Love Thailand กันต่อนะคะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้ว
ครับ
แต่สามารถพลิกทีมที่ตามให้กลับมานำและชนะและได้รับข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปได้ ทีมที่นำก็จะเป็นคนที่ตอบตัวเลขที่ใช่มาก่อน แล้วทีมที่ตามก็จะเป็นคนบอกว่าตัวเลขที่เขากำหนดมาเนี่ยมันมากไปหรือว่ามันน้อยไป
เกมวงล้อมหัศจรรย์สนับสนุนโดย New Vios
ตอนนี้ทางกัปตันโก๊ะตี๋นำทีมกัปตันวิลลี่อยู่ 46 ต่อ 21 คะแนน
เบาๆเบาๆ
ซึ่งถือว่ากุ้งกิ่งกรุบกริบสามารถนำได้ในข้อเดียว เพราะว่าเรามีวงล้ออยู่นะคะ มีคะแนนสูงถึง 50 คะแนนรออยู่ด้วย
มีสิทธิ์ครับ
รู้หรือไม่คะว่า ยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์ 2015 ที่ผ่านมาเนี่ย มียอดจองรถทั้งหมดกี่คัน ตลอดงานมอเตอร์โชว์แค่ในงานมอเตอร์โชว์ 2015 นะ
โอเคเราเป็นเอกฉันท์แบบว่าเราคิดแป๊บเดียวเองอะ
คดีแบบเราแบบว่าเชื่อ
ใช่ป่ะ
เรามีข้อมูล
มีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ในงานมอเตอร์โชว์ 2015 มียอดจองรถทั้งหมดกี่คัน
ขอตอบครับ ยอดจองในมอเตอร์โชว์นั่นคือ 16,000 คันครับ
มั่นใจมาก 16,000 คัน มากกว่าหรือน้อยกว่า 16,000 คันคะ
ผมพวกเราว่าไงมากกว่านะมันต้องมากกว่าอะเท่าที่ดูรถติดขนาดนี้แล้วไม่น่าจะจองกันแค่นั้นหรอก ผมขอตอบว่า
อันนี้มองภาพ
มากกว่าครับ
มากกว่า 16,000 คัน
ครับ
เอาละค่ะ เราจะมาดูว่ามันทั้งหมดเนี่ยมันกี่คันสำหรับยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์ 2015 ที่ผ่านมา มียอดจองทั้งหมด 37,027 คัน มากกว่า เป็นเท่าตัวที่ทายมากกว่าไปมากด้วยมันเยอะ
สุดยอด
เท่าตัวที่เราทายก็มากกว่าเท่าหนึ่ง
จริง ซึ่งเฉพาะกับโตโยต้าเนี่ยนะคะ โตโยต้าซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย มียอดจองทั้งสิ้น 6,144 คันเลย
โอ้โหใช่
เพราะนั้น ทีมนี้มาหมุนวงล้อนะคะขอให้ได้50คะแนน
50
แล้วเดี๋ยวให้เขาตอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ทาย
50 50 50 50
เอาเราตอบได้กี่ทีอะคะ
50นะ
คนนี้เขาหมุนเกือบแม่น
50พร้อม1 2 3ไป เราห่างกันแค่25คะแนนผ่าน 50ไป1รอบอ่อนแรงอ่อนแรงอ่อนแรง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไอ้
เอา ไปไปไป
ยังไม่หยุดด้วย
ไม่มีแล้ว
หมุนไปหมุนมาหมุนมายุติที่3คะแนน
อ่ะ เราตีตื้นมาแล้ว
ตีตื้นมาแล้ว
เราตามคุณแค่22คะแนน
มากเลยค่ะ
ระวังให้ดีอีก2อันนี้
กลัวเลยสิกลัวเลยสินะ
กลัวเลยสั่นคลอนกันหมดเลยดูดิ
เราเล่นอีกกี่วันฮะ
เล่นอีก2คำถามข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2มาทายสิคะว่า ในปีที่แล้วก็คือปี 2558 นะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาประเทศไทยเป็นจำนวนกี่ล้านคน เป็นข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวอ้างอิงมาจาก
ประมาณ
70
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
อยาก
ประชากรไทย
ได้เวลาอันพอสมควรแล้ว
โอเคครับผม
แต่ว่าสุวรรณภูมิมันรองรับ
เยอะเนาะ
ตัวเลขมัน
ขอตอบว่า18 ล้านคนครับ
18 ล้านคนนี่คือคุณโกตี๋ส่งลูกน้องร้านข้าวมันไก่ไปยืนนับ ที่ด่านชายแดนเลย
พอเข้ามากดตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี้เลย
ตึ๊ดตึ๊ดนับอย่างนี้เลย
นี่ไปดูคนกดเนี่ยนิ้วโป้งหายไปแล้วเหลือแค่นี้
กดเยอะมาก
คิดว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยตลอดปี 2558 มากกว่า 18 ล้านหรือว่าน้อยกว่า 18 ล้านคนคะ
กองเชียร์บอกมากกว่า
มากกว่านะต้องตอบว่ามากกว่าครับขอตอบว่ามากกว่า18ล้านคนเพราะว่า18ล้านนี่น่าจะแค่
มากกว่า 18 ล้านคน
ประเทศจีนมาเนี่ยก็น่าจะเยอะแล้วนะ
ก็น่าจะเยอะแล้ว
ประเทศเดียวก็เยอะแล้ว
คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
แล้วกัปตันผมเขาบอกแล้วอะไรสุวรรณภูมิรองรับได้กี่สิบ
ถูก
ประมาณ 40ล้านคนอยู่แล้วสำหรั่บเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะฮะดังนั้นส่บายครับผมคิดว่า
ล้านนะ นี สมกับเป็นกัปตันนะ นี
เราก็มั่วไปเรื่อยอะ
เดี๋ยวเราจะเฉลยแล้ว ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยตลอดปี 2558 นะคะ เขามาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะเลยนะคะ 29.88 ล้านคน
ตอบ30
กัปตันวิลลี่มาหมุนวงล้อค่ะ
เย้
ใช่
50 50 50ไม่รู้ว่าเยอะ
ค่ะ พร้อมยัง1 2 3 ไป
50 50 50 50 50
50เปล่า เดี๋ยวพี่จะรอมองกองเชียร์เดี๋ยวพี่ไม่มองเลย
อุ้ย
เฮ้ย
มันยังไม่หยุด
ไปไปไป
และยังไม่เหนื่อยด้วย
14
ก็ยังดี14 คะแนน
ก็ยังดีก็ยังดี
14 คะแนนตอนนี้ตามมาที่38ต่อ46ต้องการอีก8คะแนน ทีมกัปตันโก๊ะตี๋ยังคงนำอยู่ก็เลยต้องเป็นคนกำหนดตัวเลขนะคะในข้อที่ 3นี้
ครับผม
บอกเลยว่าเรื่องฟุตบอลแน่
อุยตาย
แน่นอน
ขนาดทายว่าหัวข้ออะไร ยังทายผิดเลยอะ เดี๋ยวรอดูคือจะน้อยกว่ามากกว่าถูกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรทางผมเลยเนี่ย
ขออนุญาตเป็นเรื่องสุขภาพเพราะว่าวันนี้เราแจกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะเป็นข้าวที่ดีต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
ขอถามเรื่องสถิติสุขภาพของคนไทยกันนะคะว่า น้ำหนักเฉลี่ยของหญิงไทย คือเท่าใด ขอใบ้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าน้ำหนักเฉลี่ยของผู้ชายไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 68.83 กิโลกรัมและส่วนสูงเฉลี่ยของผู้ชายไทยนะคะอยู่ที่ 169.46 เซนติเมตร ส่วนสูงของผู้หญิงไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 157 เซนติเมตรแล้วน้ำหนักของผู้หญิงไทยจะเฉลี่ยเท่าไหร่คะที่มานะคะเราได้ที่มาจากฐานข้อมูลรูปร่างและสรีระประชากรไทย
ขอตอบว่า น้ำหนักเฉลี่ยของหญิงไทยน่าจะอยู่ที่53กิโลกรัมครับ
ผมมี
53 กิโลกรัม คำนวณจากอะไรคะ
หญิงไทยน่าจะ อ้วน
พอโกบอกว่าถ้าเฉลี่ยแล้วคนอวบจะเยอะ
ใช่
มากกว่าหรือน้อยกว่าคะน้ำหนักเฉลี่ย
ด้วยตัวเลขที่ให้มานะครับสถิติความสูงของผู้หญิงไทยนะครับ
157 เซนติเมตร
157 ลบ 110เนี่ย คือมาตรฐานที่เขาอยากจะให้หญิง
เป็น
ดังนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้น้ำหนักผู้หญิงอ่ะไม่ได้ผอมแบบ47 48 49ดูจากสวดทรงของสาวๆที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
มวลกล้ามเนื้อเยอะ
น่าจะ
นี่ไม่ถึงนะ
คือ
เอามากกว่าจบเอามากกว่า
ไม่ได้
คำตอบที่ตอบว่า หนักกว่า53น้ำหนักเฉลี่ยของผู้หญิงไทยตอนนี้เนี่ยนะคะ จากฐานข้อมูลรูปร่างและสรีระประชากรไทย ได้แจ้งกับทางรายการของเรานะคะว่า ผู้หญิงไทยหนักเฉลี่ย 57.4
โอ้ยพวกเรา โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ต้องการ 8 คะแนน 7 ก็มี 3 ก็มี 6 ก็มี 2 ก็มี อาจจะได้ในเลขเหล่านั้นก็ได้ ดูสิคะว่าจะได้มากกว่า 8 หรือเปล่านะคะ พี่วิลลี่มาเชิญหมุนวงล้อเลยค่ะ
เอาแล้วนะ
1 ก็มีดูดิ
อ้าวแล้วเมื่อกี้คือไม่เอาแล้วเหรอโก๊ะ
ได้อยู่แล้ว
4 1 5
เลขที่ มันมี15
ได้แล้วเนาะ 5 11 12 8
ถูกไหม
เดี๋ยว ประธานโทษ มีล้มละลายไหม
ขอล้มละลายด้วย
ยังว่าแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราแพ้เดี๋ยวพี่ซื้อข้าวแจกเพราะเรามันลูกเมียน้อย
เราจะมีข้าวมันไก่แล้วไม่กลัว
เรามีข้าวมันไก่โก๊ะตี๋อยู่เราไม่กลัวอยู่แล้วเนาะ
ถูกสิ
อ่ะพร้อมยังครับ1 2 3ไป
ต้องการมากกว่า8นะ8คือเสมอมากกว่า8คือชนะ
พร้อม ไป8แล้ว 9 15 11
แม่นมากแม่นมาก
อะไรอะ
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมในชีวิต
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เทวดาฟ้าดินเจ้าป่าเจ้าเขา
ครับ
ในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าข้าวหนึ่งถุงมันจะทำให้คนเป็นอะไรได้มากกันถึงขนาดนี้
เดี๋ยวเลิกรายการแล้วหนูขอผ่าพิสูจน์วงล้อ
เป็นวงล้อที่เหมือนเราซื้อโรตีสายไหมทำไมเราได้หนึ่งได้หนึ่งตลอด อันนี้เมื่อกี้มัน7แล้วอะ
7 แล้วคิดว่าจะอยู่ที่3 7ถอยมาไม่เป็นไรคิดว่าน่าจะอยู่ที่3แต่โมเมนตัมมันหนักเหลือเกินไหลมาถึง15 จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆอีกทีหนึงนะครับคุณผู้ชมขา
ใช่ไหมอะไร
ดูตามมาค่ะ
ครับ
ทำแผนเหรอทำแผน
มาปั๊บมาเลขนี้ปั๊บ
ทำแผน
ถอยหลังมา
แต่
หนึ่งเราคิดว่าจะหยุดไม่หยุดมาอีก ปึ้งมาถึงตรงนี้เราคิดว่าหลุดมาไม่2ก็6ยังไงกูก็ได้ ปุ๊บมาถึงหยุดมันซะตรงเนี้ย โอเคโอเคโอเค เราใจปั้มพอคุณผู้ชมขาเราไม่ได้เข้าไลฟ์บุรีไม่เป็นไรแต่ว่า กองเชียร์โก๊ะตี๋ทุกคน กัปตันทีมโก๊ะตี๋มีเจ้าของร้านโก๊ะข้าวมันไก่มอบไปเลยครับบัตรรับประทานเศษอาหารฟรี5 ปี
หนู โก๊ะโก๊ะ
เศษอาหารฟรีด้วย
โก๊ะโก๊ะ โก๊ะโก๊ะ บัตรรับประทานเศษอาหารไม่แจกนะจ๊ะนะจ๊ะไม่แจกของนี้ไม่แจกนะจ๊ะ เอาล่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ตกเป็นของทีมกัปตันวิลลี่ เราได้ข้าวมาแล้วที่บ้านเราแต่เราหุงในหม้อแจกเพื่อนบ้านกินข้าวหม้อเดียวกันคนไทยด้วยกันเรารักกันเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายๆแบบนี้ทางช่อง 3 แล้วก็มารักกันแข่งเกมกันใน I Love Thailand วันนี้สวัสดีค่ะ
ฝั่งไหนก็ได้อะ เรื่องฝั่งไหนก็ได้อะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป